สวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังปวดสมองกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆอ่ะผมมาชอบดูหนังติ๊งต๊องมากๆเลย แล้วเรื่องนี้มีชื่อว่า Mr. Bone คนเผ่าบ๊องต้องตะลุยเมือง แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ ณสถานที่แห่งหนึ่งในแอฟริกา มีดินแดนแห่งหนึ่งชื่อว่าคูวูกิแลนด์ ชนเผ่าคูวูกิเป็นเผ่าที่เรียบง่าย ไม่เคยมีปัญหากับใคร และราชาของพวกเขาก็ใช้ชีวิตแบบติดดินสุดๆ ขนาดขี้วัวขี้ควาย ราชาก็ยังสามารถเอามาบดเป็นยาสูบได้ คงจะหอมพิลึก กิจกรรมยามว่างของพวกเขาก็คือการตีกวาลากวาล่า วิธีการเล่นก็คือการเหวี่ยงไม้แล้วหมุนหมุนหมุน จนเกิดความแรงแล้วก็ฟาดไปที่ลูกกวาลากวาล่า แล้วก็ให้ลูกกวาลากวาล่าโดนเป้าหมายที่พวกเขาต้องการจะตีใส่ ทันใดนั้นก็มีเครื่องบินลำหนึ่ง บินผ่านมาที่เผ่าคูวูกิ และสักพักเครื่องบินก็ได้ร่วงลงที่บริเวณแถวนั้น พวกราชาและชนเผ่าคูวูกิก็วิ่งไปดูด้วยความสงสัยตรงที่เครื่องบินตก พวกเขาก็ได้ไปเห็นเด็กน้อยผิวขาวคนหนึ่งนั่งอยู่ และทันใดนั้นก็มีสิงโตตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาที่เด็กน้อย มันก็หวังที่จะเข้าไปกินเด็กน้อย แต่แล้วสิ่งที่ไม่ทันคาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆเด็กน้อยก็ตดดังลั่นป่า ไม่รู้ว่าเด็กมันกินอะไรเข้าไปนะครับ สิงโตนี่ก็ทำหน้าเหวอเลย ขมคอสุดๆ เมื่อสิงโตได้กลิ่นตดเด็กน้อย มันก็ทนไม่ไหว มันจึงถอยไป แล้วก็เปลี่ยนใจครับ คงไม่อยากจะแดกแล้ว เหม็นชิบหาย แล้วสักพักมันก็จากไป พวกราชาและชนเผ่าคูกิ ต่างก็เห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมด พวกเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากที่เด็กน้อยสามารถไล่สิงโตได้ด้วยตด นี่คือของขวัญจากฟากฟ้าส่งมาให้กับพวกเขาอย่างแน่นอน พวกเขาก็เลยเก็บเด็กคนนี้เลี้ยงไว้ และหลายปีต่อมาเด็กน้อยก็ได้โตขึ้น เขาได้เรียนรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับเผ่าของเขา แต่เด็กผิวขาวคนนี้กลับไม่มีความโดดเด่นหรือความสามารถพิเศษอะไรเลย นอกจากสร้างความเสียหายทำให้ข้าวของแตกหักก็คือเกิดมาเพื่อล้างผลาญนะว่ากันเถอะ และในวันนั้นเมียอีกคนของราชาก็ท้องแก่มาก ราชามีเมียมากมาย แต่เมียของเขาทุกคนต่างก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงทั้งหมด เขาจึงสั่งให้นักพยากรณ์ประจำเผ่าทำการเสี่ยงทายดูซิว่าลูกในท้องของเขาคนนี้เป็นชายหรือหญิงกันแน่ ไอ้นักพยากรณ์มันก็เสี่ยงทายด้วยการทอยเศษกระดูกลงไปบนพื้น และบอกว่าท่านจะได้ลูกแฝดและจะมีผู้ชาย ราชาก็บอกว่ามึงอะทายอย่างเงี้ยมา6คนแล้วกูไม่อยากจะเชื่อมึงละและทันใดนั้นไอเด็กน้อยผิวขาว มันก็ตีลูกกวาล่ามาใส่ไหที่ห้อยอยู่บนหัวนักพยากรณ์จนแตกไอเด็กน้อยก็เลยวิ่งมาขอโทษ และก็ได้มาเห็นเศษกระดูกของนักพยากรณ์เขาจึงทำนายว่าจะมีนกขี้ใส่หัวพระราชา พอพูดเสร็จนกแม่งก็ขี้ใส่ราชาโดยทันทีโคตรแม่น ราชาจึงเด้งนักพยากรณ์คนเก่าออก แล้วให้เขามาเป็นนักพยากรณ์ประจำเผ่าแทน และตั้งชื่อของเขาว่าโบน 35 ปีต่อมาโบนก็ได้โตขึ้นมากเข้าขั้นแก่แล้วครับ ราชาเขาก็แก่ชรามากแล้ว แล้วก็มีเมียเพิ่มขึ้นมากมาย แทบจะหมดเผ่า แต่เขาก็ยังไม่ได้ลูกชายเลยสักคนเดียว แถมลูกสาวของเขาแม่งงอกออกมาเยอะกว่าเมียของราชาซะอีก และตอนนี้ก็มีเมียอีกคนของราชากำลังท้องแก่อยู่ เขาเลยสั่งให้โบนทำนายทีว่าลูกคนนี้จะเป็นชายหรือหญิง โบนก็ได้โยนเศษกระดูกทำนายเหมือนเดิม แต่ในขณะทำนายนกแม่งก็บินมาขี้ใส่หัวราชาอีกแล้ว ราชาแม่งก็บ่นนะ ส 35 ปีแล้วมึงยังตามมาขี้ใส่หัวกูอีก แล้วมาต่อที่คำทำนายโบนก็ได้ทำนายว่าท่านจะได้ลูกชายแต่ลูกชายของท่านจะมาจากดวงอาทิตย์และไม่ใช่จากในท้องนี้ราชาก็เลยบอกว่าเมื่อนานมาแล้วเขาได้ออกเดินทางไกลไปในยังที่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าเมืองแห่งดวงอาทิตย์และได้ไปมีสัมพันธ์สวาทกับสาวคนหนึ่งที่นั่นและราชาก็คิดว่าหญิงสาวคนนั้นอาจจะให้ลูกชายกับเขาราชาจึงมอบหน้าที่ให้โบนไปตามหาลูกชายของเขาและพาตัวลูกชายของเขากลับมาที่เผ่าและก็ให้โบนนำเขากวางศักดิ์สิทธิ์ประจำเผ่าไปให้ลูกชายของเขาด้วยก่อนที่โบนจะออกเดินทางเขาก็ตบหน้ากับพระราชาเพื่อเป็นการบอกลาพิธีกรรมแม่งโคตรแปลกเลยตบหน้าก่อนลาจากหลังจากนั้นเขาก็เดินทางโดยทันทีตัดมาที่เมืองที่มีชื่อว่าซันซิตี้ที่เมืองนี้ได้มีการจัดการแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่ประจำปีและนี่คือนักกอล์ฟระดับโลกเขามีชื่อว่าไทเกอร์วูดเป็นนักกอล์ฟมือวางอันดับ2ของโลกและนี่คือแคดดี้ของเขามีฉายาว่าเจ้าหมีควายในเรื่องเขาเรียกหมีควายนะครับฉายาแม่งโคตรเท่ไทเกอร์เป็นโปรกอล์ฟหนุ่มฮอตที่สาวๆทุกคนคลั่งไคล้เขามากในวันนั้นเขาก็ได้บอกกับเจ้าหมีควายว่าถ้าเขาชนะรายการนี้ได้เขาจะมอบเงินรางวัลให้กับเด็กกำพร้าหมีควายก็บอกว่านายมอบให้ส่วนของนายนะส่วนของฉันไม่เกี่ยวนะเว้ยและหมีควายก็ไปแนะนำให้เจ้าพ่อมาเฟียลงเงินพนันฝั่งของไทเกอร์สิและมันก็บอกว่ามันอะลงพนันข้างไทเกอร์ไปแล้วด้วยทุกอย่างที่มันมีเพราะว่ายังไงอะรายการเนี้ยไทเกอร์ต้องชนะอย่างแน่นอนไอ้เจ้าพ่อมาเฟียมันก็เอาด้วยตัดมาที่โบนที่ตอนนี้เดินทางแบบไม่มีจุดหมายเขาก็ได้มาเจอกับช้างตัวหนึ่งที่วิ่งตรงมาหาเขาโบนจึงเข้าไปคุยกับช้างและเขาก็สื่อสารกับช้างจนรู้ว่าช้างนั้นกำลังท้องอืดอยู่เขาก็จึงบอกกับช้างว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการกับปัญหานี้ให้ช้างก็โอเคในระหว่างนั้นก็มีรถพานักท่องเที่ยวมาดูสัตว์ป่าพามาตรงนี้พอดีในรถนั้นก็มีไทเกอร์กับหมีควายมาด้วยนะครับและเขาก็ได้เห็นว่าโบนมันคุยกับตูดช้างอยู่และทันใดนั้นโบนก็เอามือล้วงเข้าไปในตูดช้างจนช้างเนี่ยร้องลั่นป่าและโบนก็ดึงของบางอย่างที่ทำให้ช้างนั้นท้องอืดออกมาช้างนี่ก็โล่งเลยแต่ในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ถือปืนเดินมาบอกเพื่อให้โบนถอยไปไอหมีควายก็ดันลงมาด้วยและทันใดนั้นช้างมันก็ขี้ออกมาพอดีทำให้ขี้พุ่งมาโดนไอหมีควายหงายท้องไปเลยโบนนี่ก็ขำอย่างเดียวละครับและหลังจากนั้นโบนก็เดินทางต่อตัดมาที่เจ้าพ่อมาเฟียมันก็ลงเงินพนันแบบทุ่มหมดตัวทางฝั่งของไทเกอร์จริงๆนะครับในขณะเดียวกันก็มีพ่อลูกอยู่คู่หนึ่งขับเครื่องบินเพื่อขนหมูป่าไปงานแต่งของลูกชายและไอหมีควายก็กำลังเดินมาเช็คหลุมกอล์ฟที่จะแข่งรายการนี้เขาก็เดินมาเจอกับโบนที่กำลังนั่งปิ้งปลาอยู่ที่หลุมทรายในสนามกอล์ฟไอหมีควายก็มาไล่เขาออกไปจากตรงนั้นและมันก็ได้โยนถุงกระดูกเสี่ยงทายของโบนไปด้วยโบนก็ตกใจเห็นกระดูกออกมาจากถุงและโบนก็บอกกับหมีควายว่ากระดูกทำนายว่าเจ้าหมีควายแกต้องหมอบลงเดี๋ยวนี้ไอหมีควายก็งงนะครับว่าทำไมจะต้องหมอบด้วยและทันใดนั้นพ่อลูกที่ขนหมูป่าทางเครื่องบินมันก็ตัดสินใจทิ้งหมูป่าลงมาจากเครื่องครับเพราะว่าเครื่องบินมันหนักเกินไปมันบินไม่ไหวหมูป่าก็ลอยละลิ้วลงมาใส่หมีควายทำให้มันบาดเจ็บสาหัสเฮ้อหนัง และตัดมาที่อีกวันก็ได้มาถึงวันแข่งขันกอล์ฟสักทีไทเกอร์ที่ตอนนี้ไม่มีแคดดี้อย่างหมีควายแล้วเพราะหมีควายเจ็บหนักนอนแงกอยู่ที่โรงพยาบาลในวันนี้ไทเกอร์ก็ตีกอล์ฟได้แสนห่วยแตกทำให้สกอร์ตามหลังคู่แข่งอยู่3หลุมและทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเป็นเสียงเพลงที่ทำให้เขารู้สึกดีและเสียงที่เขาได้ยินนั้นก็คือเสียงของโบนที่กำลังเป่าเขาควายอยู่นั่นเองเมื่อไทเกอร์ได้ยินเสียงเขาควายทำให้เขาสามารถตีกอล์ฟได้อย่างเพลิดเพลินและแม่นยำและพอผ่านไปอีกหลุมไทเกอร์ก็กำลังจะตีต่อแต่จู่ๆโบนมันก็หยุดเป่าเขาควายซะงั้นทำให้ไทเกอร์ตีลูกกอล์ฟเข้าไปในป่าและในระหว่างที่โบนก็กำลังหาเจ้าชายไม่เจอสักทีเขาก็ได้ทำการเสี่ยงทายกระดูกอีกครั้งหนึ่งและกระดูกรูปหำมันก็ชี้ไปตรงที่ไทเกอร์กำลังเดินมาเก็บลูกกอล์ฟพอดีโบนก็เลยดีใจใหญ่ว่าเจอเจ้าชายสักทีและเข้าไปทักทายเขาแบบเผ่าคูวูกิด้วยการตบหน้าอย่างต่อเนื่องไทเกอร์นี่ก็โดนตบจนมึนเลยครับและไทเกอร์ก็ถามโบนว่านายเป็นคนทำเสียงเพลงนั่นใช่ไหมนายช่วยเป่าให้ฟังหน่อยพอโบนเป่าเขาควายให้ฟังปุ๊บไทเกอร์ก็ตีลูกกอล์ฟออกมาจากป่าลงหลุมเลยทันทีโบนก็บอกกับไทเกอร์นะครับว่าเราต้องรีบกลับคูวูกิแลนด์ตอนนี้พระราชาพ่อของท่านรอท่านอยู่ไทเกอร์มันก็ตีเนียนนะครับให้โบนไปแคดดี้และเป่าเพลงให้เขาฟังก่อนเวลาตีกอล์ฟโบนมันก็ตกลงนะครับและตัดมาที่โรงพยาบาลไอหมีควายกำลังนอนแงกอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ดูการแข่งขันผ่านทีวีและมันก็ได้มาเห็นว่าไอโบนเนี่ยมันมาเป็นแคดดี้ให้กับไทเกอร์ไอหมีควายเนี่ยก็โมโหใหญ่เลยแต่ทำอะไรไม่ได้พยาบาลเห็นมันร้องโวยวายก็เอายานอนหลับมาฉีดให้มันเงียบไปและตัดมาที่ไทเกอร์ที่ตอนนี้ฟอร์มเริ่มดีขึ้นพอถึงหลุมต่อไปเขาก็สั่งให้โบนกระหน่ำเพลงใส่เขาทีเถอะโบนก็จัดให้ครับกระหน่ำใช่ไหมโบนก็เอาเขาควายฟาดที่หัวของไทเกอร์จนเขาควายหักทันทีไอ้ไทเกอร์แม่งก็ร้องจากสิครับแล้วก็ด่าว่าเอามาตีเขาทำไมโบนก็บอกว่าเห็นบอกให้กระหน่ำและเมื่อเขาควายพังโบนก็บอกกับไทเกอร์ว่างั้นเราเปลี่ยนแผนใหม่เราจะเล่นนิมทงกุกันรับรองเจ้าชายจะดีขึ้นแน่ไทเกอร์มันก็ไม่รู้จักหรอกครับว่าอะไรคือนิมทงกุไทเกอร์ก็บอกเอาก็เอาไม่มีอะไรจะเสียแล้วและพอไทเกอร์ตีลูกกอล์ฟก็แง่แล้วครับห่วยบรรลัยไส้โบนก็เอาไม้ฟาดที่ไข่ของไทเกอร์โดยทันทีนี่แหละครับนิมทงกุถ้าตีกอล์ฟมาไม่แดกก็จะโดนนิมทงกุแต่ก็ได้ผลนะครับพอถึงไม้ต่อไปที่ไทเกอร์ต้องตีแม่งก็ตีได้อย่างดีเลยเพราะกลัวโดนตีไข่ก็ไอ้โบนมาเล่นเอาไม้มาจ่อรอซะขนาดนั้นและหลังจากนั้นผลงานของเขาก็ดีขึ้นทันตาเห็นแต่พอในหลุมสุดท้ายที่เขากำลังจะชนะไทเกอร์ก็ตีไปอย่างสวยเลยนะครับลูกกอล์ฟเนี่ยกำลังจะไหลลงหลุมแต่จู่ๆโบนมันก็เกิดคิดขึ้นมาได้ว่าเขาจะต้องพาเจ้าชายกลับบ้านและทันใดนั้นโบนก็หยิบลูกกอล์ฟที่มันกำลังไหลลงหลุมหยิบขึ้นมาดื้อๆและบอกกับไทเกอร์ว่าเราต้องรีบไปเข้าเฝ้าพระบิดาเดี๋ยวนี้ทุกคนในสนามก็พากันงงกันเป็นตาแตกเจ้าหน้าที่ก็พากันจับโบนโยนออกไปนอกสนามทันทีและตัดมาที่โรงพยาบาลไอหมีควายก็นอนดูทีวีอยู่นะครับแล้วก็เห็นว่าจู่ๆไอ้โบนเนี่ยหยิบลูกกอล์ฟออกจากสนามไอหมีควายมันก็เครียดจนมันดึงเตียงผู้ป่วยพับเป็น2ท่อนมาทับตัวมันเองเกือบตาย และในคืนนั้นโบนก็มาตามหาเจ้าชายของเขาที่โรงแรม เขาก็ได้มาเห็นว่าเจ้าชายของเขาเนี่ยอยู่ชั้นบนของโรงแรม เท่านั้นแหละครับ มันก็ปีนขึ้นไปเลยทันที แต่ไทเกอร์ก็มองออกไปตรงลานการแสดงของโรงแรม และไปปิ๊งเข้ากับสาวคนหนึ่ง เขาก็เลยออกไปหาสาว ส่วนไอ้โบนก็ขึ้นมาจนถึงห้องพักของไทเกอร์ และเขาก็ได้เจอกับทีวีเป็นครั้งแรก และในทีวีเนี่ยก็มีไทเกอร์นั่งให้สัมภาษณ์อยู่ โบนก็เลยเอาไม้ฟาดไปที่ทีวี ให้เจ้าชายของเขานั้นออกมา ก็นั่นแหละครับ ทีวีแม่งก็พัง เจ้าชายแม่งก็ไม่มี โบนก็เลยลงมาหาข้างล่างต่อ แต่พอโบนลงมาเนี่ยเขาก็รู้สึกปวดเยี่ยว เขาเลยหาที่เยี่ยว และพอดีมีพนักงานโรงแรมเดินผ่านมา โบนก็เลยถามว่าเขาไปเยี่ยวที่ตรงไหนได้บ้าง พนักงานโรงแรมก็เลยชี้บอก และก็บอกว่าถ้าจะเยี่ยวเนี่ยมันจะต้องเสียเงินนะ ไอ้โบนก็บอกว่ามันไม่มี มันไม่รู้จักเงิน พนักงานมันก็รำคาญนะครับ ก็เลยให้เงินเข้าไป และหลังจากนั้นโบนก็เดินหาที่เยี่ยวต่อนะครับ แล้วก็ได้มาเจอกับตู้สล็อต มันก็เห็นคนยืนอยู่ตรงตู้สล็อต แล้วก็คิดว่าเนี่ยต้องใช่ตู้เยี่ยวแน่ๆ มันก็หยอดเหรียญและโยกคันโยกตู้สล็อตและเยี่ยวใส่ตู้แม่งเลย คนเดินผ่านมาก็พากันงงหมดแหละครับ แม่งเยี่ยวใส่ตู้สล็อต และตู้ของไอ้โบนเนี่ยแม่งก็เสือกได้แจ็คพอตแตกพอดี เหรียญแม่งก็ไหลมาบานเลย โบนมันก็สะดุ้ง แล้วก็ตกใจวิ่งหนีไปเลยทันที และหลังจากนั้นโบนก็ได้มาเจอกับสาวคูวุกิคนหนึ่ง เธอชื่อว่าลาเลติ เธอย้ายออกจากเผ่าตอนที่เกิดปัญหาน้ำแล้ง และย้ายมาอยู่ที่นี่ โบนก็ดีใจมากที่ได้มาเจอกับคนเผ่าของตัวเอง และในเวลาต่อมาโบนก็ได้มาเห็นเจ้าชายของเขากำลังนั่งฟังลาเลติร้องเพลงอยู่ แบบเคลิบเคลิ้มอย่างหนัก โบนก็รู้เลยทันทีว่าเจ้าชายของเขานั้นชอบลาเลติแน่นอน และทันใดนั้นไอมาเฟียก็มาพาตัวลาเลติไปที่ห้อง เพราะว่าลาเลติเป็นเด็กของไอมาเฟีย เมื่อไทเกอร์รู้ว่าลาเลตินั้นเป็นเด็กของมาเฟียก็ทำหน้าจ่อยๆนะครับ และโบนก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างว่าไอมาเฟียเนี่ยมันพูดจาไม่ดีใส่ลาเลติมันก็แค้นมาก และในคืนนั้นโบนก็แอบบุกเข้าไปในห้องของไอมาเฟียตอนกลางดึก และก็ได้ไปเจอกับหมูป่าที่ตกลงมาจากเครื่องบินพอดี โบนก็แอบเข้าไปในห้องของไอมาเฟียแบบเงียบๆ แต่เขาก็ดันเดินไปชนประตูกระจกเข้า ไอมาเฟียแม่งก็สะดุ้งตื่นขึ้น โบนก็แอบเอาขยะมาเทใส่ในห้องของไอมาเฟีย แล้วก็หนีไป และไอมาเฟียก็ถือปืนลงมา มันก็ได้กลิ่นขยะนะครับ โคตรเหม็น แล้วมันก็ได้พบกับบางอย่าง และสิ่งที่มันพบก็คือหมูป่าแม่งก็ร้องจากเลย และตัดมาที่ไทเกอร์ ตอนนี้ก็ยังไม่หลับไม่นอน เขาได้สังเกตเห็นว่าลาเลติยืนเล่นดนตรีอยู่ที่ลานคนเดียว เขาก็รีบวิ่งไปหาในทันที แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือโบนที่ใส่ชุดของลาเลติอยู่ และพอไทเกอร์มาถึงโบนก็เอาไม้ฟาดที่หัวของไทเกอร์จนสลบไป และก็ได้ลักพาตัวเขาไปในทันที เช้าวันต่อมาไอหมีควายมันก็รู้แล้วนะครับว่าไทเกอร์โดนลักพาตัวไป มันก็ได้ทำการหลบหนีออกจากโรงพยาบาล ด้วยการขโมยรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าโรงพยาบาล แล้วมันก็มุ่งหน้าเข้าป่าโดยทันที แต่มันก็ขับรถได้ห่วยมากนะครับ ขับไปได้แป๊บเดียวก็ล้มใส่ขี้ช้างซะงั้น เกิดมามีแต่ขี้ ตัดมาที่โบน เขาก็พาไทเกอร์ที่กำลังสลบอยู่เดินทางกลับคูกิแลนด์ และทันใดนั้นไทเกอร์มันก็ตื่นขึ้นพอดี พอตื่นขึ้นมาไทเกอร์มันก็พยายามหนีสารพัดนะครับแต่มันก็ไม่สามารถหนีโบนได้เลยสักครั้งยิ่งหนีเท่าไหร่มันก็กลับมาเจอโบนซะอย่างนั้นชีวิตโคตรซวยจริงๆและไทเกอร์ก็พยายามหนีอีกครั้งหนึ่งและเขาก็ได้มาเจอกับลาเลติที่รถของเธอดันมาติดหล่มจมน้ำอยู่ไทเกอร์ก็ปั่นจักรยานพุ่งมาพอดีลาเลติก็ติดจักรยานมาด้วยและทั้งคู่ก็พุ่งลงมาในน้ำและมาเจอกับโบนอีกจนได้หนีเท่าไหร่ก็ไม่พ้นและตัดมาที่ไอหมีควายที่กำลังเดินอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่นั้นมันก็ได้ไปเจอกับร้านค้ากลางทางและมันก็หิวน้ำมากแต่มันไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนท้องถิ่นได้แต่หมีควายก็ได้สังเกตเห็นว่ามีน้ำอยู่ในร้านมันก็แอบขโมยน้ำในร้านนั้นออกมาขวดหนึ่งเพื่อมากินแล้วมันก็กระดกจนหมดขวดแต่น้ำที่มันกินเข้าไปเนี่ยมันคือยาถ่ายเอาแดกไปซะหมดขวดและในขณะเดียวกันโบนก็ได้มอบเขากวางศักดิ์สิทธิ์ของพระราชาให้กับไทเกอร์และโบนก็พาไทเกอร์มาจนถึงเผ่าของเขาจนได้และพอมาถึงทุกคนในเผ่าก็พากันเข้ามาตบหน้าทักทายเขาจนแม่งมึนไปหมดแล้วและโบนก็เอาตัวเจ้าชายมาเข้าเฝ้าพระราชาโดยทันทีพอมาถึงพระราชาก็ตบทักทายเขาอีกแล้วราชาก็บอกว่านี่ไม่ใช่ลูกชายของข้าอย่างแน่นอนไอ้เจ้านี่ไม่มีวันไล่สิงโตเขาทำได้หรอกมันโดนแดกแน่นอนโบนก็บอกว่ายังไงก็ใช่เจ้าชายเนี่ยสามารถเล่นกวาร่าได้อย่างชำนาญและก็ดูพยากรณ์เนี่ยก็บอกว่าใช่และตกเย็นในวันนั้นไอ้หมีควายก็ปวดขี้แบบสุดๆมันก็ได้ไปเจอกับสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเขียนไว้ด้านหน้าว่าห้องน้ำมันก็รีบวิ่งเข้าไปขี้เลยทันทีพอมันขี้เสร็จมันก็หาที่กดชักโครกแล้วมันก็ได้สังเกตเห็นว่ามีคันโยกอะไรบางอย่างอยู่บนหัวมันก็เลยโยกดูเท่านั้นแหละครับสายตาทุกคู่ที่อยู่ตรงนั้นก็พุ่งตรงมาหามันมันคือบ้านคนครับมันมาขี้ใส่โอ่งบ้านคนที่กำลังนอนดูมันขี้อยู่เต็มไปหมดคนพวกนั้นมันก็งงนะครับว่ามึงเป็นใครมาขี้ใส่โอ่งบ้านกูไอหมีควายแม่งก็อายรีบหนีออกไปทันทีตัดมาที่เผ่าคูกิตอนนี้ที่เผ่าก็เฉลิมฉลองกันใหญ่ที่พวกเขาได้มีเจ้าชายกันสักทีแต่พระราชาก็อยากจะดูว่าไอ้เจ้าเนี่ยเล่นกวาร่าเก่งจริงไหมและไทเกอร์ก็ต้องทำการตีกวาร่าโชว์พระราชาโบนก็เลยสั่งให้ลิงเขาเนี่ยไปนิมทงกูเจ้าชายลิงมันก็โอเคนะครับทำตามคำสั่งของโบนและพอไทเกอร์กำลังจะตีกวาร่าก็ได้สังเกตเห็นว่าลิงเนี่ยกำลังถือไม้รอตีไข่เขาอยู่ไอ้ไทเกอร์มันก็ตกใจทำให้มันเหวี่ยงไม้ตีกวาร่าเสยเข้าไปที่หน้าของพระราชาหงายท้องหงายไส้ไปพระราชาเนี่ยก็เสียใจมากเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปจบชีวิตที่ยอดเขาไปอยู่กับบรรพบุรุษดีกว่าโบนมันก็เสียใจมากที่ทำให้พระราชาต้องตายไอ้โบนก็เลยตัดสินใจไล่ไทเกอร์ออกไปจากเผ่าของเขาไทเกอร์มันก็ไปแบบงงๆนะครับและโบนก็เอาเขากวางศักดิ์สิทธิ์มาคืนให้กับพระราชาและในเช้าวันต่อมาไอ้พวกมาเฟียก็รู้แล้วนะครับว่าไทเกอร์อยู่ที่ไหนพวกมันก็ได้เอาฮอบินมาตามหาไทเกอร์ให้ไปแข่งกอล์ฟให้จบรายการพวกมันจะได้เงินจากการพนันที่พวกมันลงไปสักทีทางฝั่งของเผ่าคูกิที่ตอนนี้พระราชาของเขานั้นกำลังเดินทางไปที่ยอดเขาเพื่อฆ่าตัวตายทุกคนในเผ่าต่างก็เศร้าเสียใจมากแต่โบนก็ได้สังเกตเห็นว่าตอนนี้มีฮอมาบินป้วนเปี้ยนที่เผ่าของเขานะครับโบนก็เลยพาลิงของเขาไปดูว่าฮอนั้นมันทำอะไรตัดมาที่ไทเกอร์กับลาเลติก็กำลังนั่งพักกัน จู่ๆก็มีปูไต่เข้ามาในตูดของไทเกอร์ไอ้ไทเกอร์มันก็ดิ้นใหญ่นะครับมันดิ้นจนมาขึ้นคร่อมลาเลติมันก็ดิ้นกระเด้าใส่ลาเลติไอ้มาเฟียเนี่ยที่อยู่บนฮอมันก็เห็นพอดีมันก็เข้าใจว่าไทเกอร์กำลังเด้าเด็กมันมันก็รีบโรยตัวลงมาจากฮอโดยทันทีและพอลงมาถึงไอ้มาเฟียก็ให้ลูกน้องของมันจับตัวไทเกอร์ไว้ส่วนลาเลติไอ้มาเฟียก็เอาตัวเธอมามัดไว้ที่ต้นไม้เพื่อจะให้สิงโตกินในระหว่างนั้นไอ้หมีควายก็ไปเจอเข้ากับหน้าผาตรงนั้นมีที่ข้ามฝั่งด้วยการโหนลวดสลิงไอ้หมีควายมันก็ดันตัดสินใจที่จะโหนข้ามไปนะครับแต่มันมาได้แค่ครึ่งเดียวเพราะเชือกที่เอาไว้ดึงที่โหนกลับมันดันเข้าไปติดในซอกหินทำให้หมีควายห้อยตองแต่งอยู่กลางสลิงซะอย่างนั้นและโบนก็ได้มาเห็นเขาพอดีเลยปีนขึ้นไปช่วยแต่พอโบนปีนขึ้นไปจนถึงไอ้หมีควายน้ำหนักของทั้งสองคนก็ทำให้เชือกที่ติดอยู่ในซอกหินนั้นหลุดออกทั้งคู่ก็ไหลมาตามสลิงด้วยความแรงจนมากระแทกพื้นทำให้เขาทั้งคู่นั้นสลบไปและในขณะที่ไทเกอร์โดนจับตัวอยู่เขากำลังพยายามที่จะหาทางหนีจากไอ้พวกนี้แต่ทันใดนั้นลิงของโบนก็เข้ามาช่วยเขาไว้และลิงก็ป่วนจนไอ้มือปืนเนี่ยมันทำปืนลั่นใส่ตัวเองตายโคตรโง่และหลังจากนั้นไทเกอร์ก็มาเจอกับลาเลติที่ตอนนี้มีสิงโตกำลังจะมากินเธอเขาก็ได้เอาไม้ที่เอาไว้ตีกวาร่าขึ้นมาไล่สิงโตแบบกล้าๆกลัวๆและในขณะนั้นขบวนของพระราชาก็ผ่านมาตรงนี้พอดีโบนที่ฟื้นจากการสลบก็ยืนมองอยู่ด้วยเช่นกันและไทเกอร์ก็ทำสำเร็จเขาสามารถไล่สิงโตออกไปได้ด้วยการวิ่งเข้าไปส่งเสียงดังๆดีดดิ้นจนสิงโตรำคาญและหนีไปราชาก็บอกว่าเจ้านี่แหละคือลูกชายของข้าแน่ๆมันสามารถไล่สิงโตเข้าถ้ำได้จริงๆในขณะเดียวกันไอ้มาเฟียที่อยู่บนฮอก็บินมาอยู่บนหัวพวกเขาอีกไทเกอร์ก็เอาไม้หวดลูกกวาร่าจนลูกกวาร่าพุ่งไปจนโดนไอ้มาเฟียที่อยู่บนฮอมันเกือบตกฮอพวกมันเลยขับฮอหนีไปทันทีและในขณะที่พวกมันกำลังขับฮอหนีไปนั้นเชือกโรยตัวของฮอที่พวกมันยังไม่ได้ดึงขึ้นก็ไปเกี่ยวเข้ากับตะขอเข็มขัดกางเกงของไอ้หมีควายที่มันฟื้นขึ้นมาจากการสลบพอดีทำให้ไอ้หมีควายห้อยต่องแต่งและพุ่งมาจนหัวของมันมุดเข้าไปอยู่ในตูดของแรดไอ้หมีควายก็ตกใจมากแต่มันก็เอาหัวออกจากตูดแรดได้นะครับและมันก็วิ่งหนีไปในขณะเดียวกันโบนก็ได้เป่าเขาควายเรียกช้างให้ช่วยพวกเขาหน่อยช้างที่อยู่แถวนั้นก็เอางวงจับเชือกที่ห้อยต่องแต่งของฮอทำให้ฮอของไอ้มาเฟียตกและระเบิดตายหาหมดลำตายซะเวลาต่อมาพวกชนเผ่าคูวุกิทั้งหมดก็ได้ฉลองกับเจ้าชายอีกครั้งแต่ราชาก็ได้บอกกับโบนนะครับว่าถ้าไอเนี่ยใช่เจ้าชายจริงเจ้าลองพยากรณ์ใหม่สิว่าการพยากรณ์เนี่ยมันจะยังใช่เขาอยู่ไหมโบนก็ได้พยากรณ์ตามคำสั่งของพระราชาทันทีนะครับแต่ในขณะที่เขากำลังทำนายอยู่นั้นไอหมีควายที่อยู่บนยอดเขามันก็ได้พลัดตกลงมาจากยอดเขาแล้วร่วงลงมาตรงที่เศษกระดูกทำนายของโบนโดยทันทีทำให้ทุกคนนั้นตกใจมากและพระราชาก็ได้สังเกตเห็นว่าที่คอของไอหมีควายเนี่ยมีเขากวางที่เหมือนกับของพระราชาห้อยอยู่พระราชาก็ถามนะครับว่าเจ้าเนี่ยเอาเขากวางมาจากไหนไอหมีควายก็บอกว่าแม่ของฉันให้มาและมันก็เอารูปแม่ให้พระราชาดูพอพระราชาดูก็บอกว่าเนี่ยใช่ลูกกูแน่ๆและไอหมีควายมันก็เหมือนจะชอบใจนะครับที่ได้เป็นเจ้าชายและมันก็ได้ปิ๊งกับสาวประจำเผ่าที่นี่ทันทีไทเกอร์ก็ดีใจที่เห็นทุกคนมีความสุขและเขาก็ขอกลับไปใช้ชีวิตของเขาตามเดิมและตัดมาที่ไทเกอร์เขาก็ได้เข้าแข่งขันรายการกอล์ฟเหมือนเดิมและฝีมือของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆพวกชาวคูวุกิที่ตอนนี้มีเจ้าชายเป็นหมีควายแล้วและพวกเขา ตอนนี้ก็มีทีวี แล้วก็ดูการแข่งขันของไทเกอร์ด้วยนะครับและไทเกอร์ก็ทำการพัตต์ลูกกอล์ฟไม้สุดท้ายเพื่อชัยชนะ ทุกคนก็พากันลุ้นจนเยี่ยวเหนียว แต่แล้วลูกกอล์ฟก็มาหยุดอยู่ตรงที่ปากหลุม มันทำให้ทุกคนอึ้งกันหมด โบนก็เลยเอาไม้มาเคาะที่หน้าจอทีวี จนลูกกอล์ฟมันลงไปในหลุมหน้าตาเฉย และทันใดนั้นเมียของพระราชาก็คลอดลูกพอดี โบนก็บอกกับพระราชานะครับว่าเด็กคนนี้เป็นผู้ชาย ราชาก็บอกไหนดูดิ แต่พอโบนเอาเด็กให้ราชาดู ราชาก็ตกใจนะครับว่าเด็กคนนี้ตัวมันขาวจั๊วะใช่แล้วล่ะครับไอโบนบอกว่าคนนี้มันช่วยราชาทำลูกเองแหละ แต่ราชาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ และทุกคนก็ดีใจที่ได้เด็กชายเพิ่มมาอีกคน แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเก่าอีกเรื่องในอดีตที่ตอนเด็กผมเนี่ยขำทั้งวัน แต่มานึกถึงตอนนี้ที่มีแต่เรื่องเครียดๆการที่เรามานั่งดูหนังพวกนี้มันก็ทำให้เรานึกถึงตอนที่เรายังเด็กได้ดีทีเดียว แล้วพวกคุณล่ะคิดยังไง ถ้าคิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ